ไปเลยไปหลักแผ่นดิน
แผ่นดินครับแผ่นดิน
แผ่นดิน ไม่ได้มากู
ที่ต่อกันไปใช่ไหม
ไป ไอ้หลักแผ่นดิน
แผ่นดินครับ
ทรราช
แผ่นดินครับ
ไอ้ทรราช
แผ่นดินครับ
กูไม่เรียกพวกมึง
ล้มเจ้ามีอะไรครับ
มึง ไม่เอา
ทอราชครับทอราชจากแผ่นดินครับ
การเมืองผัดกันยมเลยครับ เฮ้ย ไอ้หลักแผ่นดิน
จะล้มสถาบันทำไมครับผม
ไป กูไม่เรียกพวกมึง ไป ไป แผ่นดิน ออกไป ออกไป คนบุกกันจะบอกมึง ออกไปไป ไอ้ควาย ไอ้ทรราช